สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก byg2 นะคะ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะไปกันแปลงที่ติดคลองส่งน้ำค่ะ ก็จากพิษณุโลกนะคะ มุ่งหน้าไปยังบ้านยาง ตอนนี้เราก็ขับรถเข้าหน้าแปลงกันนะคะ จุดเด่นของแปลงนี้นะคะ ก็จะมีต้นสักนะคะ ต้นใหญ่ ๆ แล้วก็ด้านหลังก็ติดกับคลองส่งน้ำค่ะ เมื่อถึงสะพานแรกนะคะ ก็ให้เลี้ยวซ้ายข้ามไปเลยค่ะ หัวมุมนะคะจะเป็นมูลนิธิพัฒนายิ่งยืนค่ะ ตอนนี้นะคะสภาพถนนก็จะติดกับคลองส่งน้ำค่ะ เป็นฤดูฝนนะคะ ต้นไม้ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นรกพอสมควร แต่ก็สามารถที่จะขับรถเข้าไปยังแปลงได้ ที่เห็นเป็นกอไม้ที่เห็นเป็นพุ่มอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือที่ของแปลงที่เราจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูที่ดินแปลงนี้กันนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะติดกับคลองส่งน้ำค่ะ เมื่อกี้เราขับรถกันเข้าไป แต่เข้าไปแล้วเจอหนามเขี้ยวงูนะคะ ก็เลยเข้าไม่ถึงหน้าแปลงเลยข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นถนนริมคลองส่งน้ำค่ะ ก็ถ้าจะเห็นก็คือฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็คือเป็นแนวของต้นสักเลยค่ะ ของที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ก็มีอยู่ 208 ตารางวานะคะ เอกสารเป็นโฉนดนส4คุดแดงค่ะ ขายยกแปลงนะคะอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับแปลงนี้นะคะ ก็แถมค่ารังวัดสอบเขตให้ด้วยค่ะ ก็จะมองเห็นกันว่าเรื่องของน้ำใช้นะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ในตัวของคลองส่งน้ำด้วยสำหรับพื้นที่นะคะก็จะเป็นพื้นที่สูงเท่ากับระดับถนนนะคะ แล้วก็ไล่ slope ลงไป แต่ไม่ต่ำกว่าพื้นที่นาด้านหลังนะคะ อันนี้คือแปลงนี้เลยสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ อยู่ที่บ้านยางวัดโบสถ์นะคะ จังหวัดพิษณุโลก